สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะวันนี้ป้าเล็กจะพาเพื่อนๆมาทำผัดกระเพรานะคะ กระเพราคู่ดูโอนะคะ ก็จะมีนะคะวัตถุดิบของป้าเล็กนะคะ ก็จะมี ปลาหมึกนะคะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็หมูสับนะคะ ใบกระเพราค่ะ ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ พริกนะคะ ก็จะมีพริกสดนะคะ พริกสดพริกแห้งแล้วก็กระเทียมค่ะ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ เรามาตำกันเลยนะคะ เราก็มาตำพริกกระเทียมของเรากันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พริกกระเทียมของเราก็ตำเสร็จแล้ว เรามาลงมือผัดกันเลยนะคะ เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ น้ำปลาค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดนะคะ อ่าทีนี้เรามาผัดกันเลยนะคะ เปิดแก๊สนะคะ ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ผัดเยอะเราก็ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ น้ำมันประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ผัดจนพริกกระเทียมของเราหอมก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่หมูลงไปนะคะ อย่าใส่หมูลงไปโดยที่พริกกับกระเทียมยังไม่หอมนะคะ มันจะไม่อร่อยนะคะ หอมแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ เร่งไฟขึ้นเลยนะคะ ใส่หมูแล้วนะคะ หมูเริ่มสุกก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยซอสหอยค่ะ ซอสหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอส อ่า ซอสฝาเขียวนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ลืมเบาแก๊สตอนปรุงนะคะ ฉุน น้ำปลานะคะ น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเร่งไฟขึ้นเลยนะคะ ใบกระเพรานะคะ ไม่ต้องใส่น้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำปลาหมึกเขาจะออกมานะคะ พอปลาหมึกเริ่มสุกน้ำปลาหมึกก็จะเริ่มออกมานะคะ หรือว่าถ้าใครชอบแบบว่ามีน้ำก็เติมน้ำไปนิดนึงก็ได้นะคะ เพิ่มน้ำปลานะคะ น้ำปลาอีกประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ขอน้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ ปลายช้อน นิดเดียวนะคะ โอเค ได้รสชาติตามที่ ป้าเล็กกินแล้วนะคะ ก็ใส่ใบกะเพราที่เหลือค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ น่ารับประทานไหมคะ กระเพราคู่ดูโอนะคะ กระเพรากระเพราปลาหมึกหมูสับนะคะ หรือว่ากระเพราหมูสับปลาหมึกเรียกได้ทั้งสองอย่างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าเล็กด้วยนะคะ ขอบพระ ขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องป้าเล็กชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ น่ารับประทานไหมคะ เบื้องหลังการถ่ายทำทุกคลิปนะคะ เธอ